มาครับมื้อนี้ สิมาตำหัวปีแซ่บๆเลยครับ นี่สิใส่พริกสดพริกแห้งใส่รวมกันไปเนาะ ใส่กระเทียมพร้อมครับเดี๋ยวสิตำพริกก่อน บ่ฮู้ว่ามีผู้เคยกิน ตำปีกล้วยหรือเปล่านะ คันว่ายังบ่เคยกิน ลองทำตามเบิ่งนะครับเด้อง่ายๆ หรือผู้ใดมีสูตรอยู่แล้วก็ใส่ พวกบักเขือ คืนใส่อิหยังเข้าไปพร้อมนะครับนะ หลากหลาย สูตรมันบ่ตายโตนะครับนี่เฮาสิสับสับเป็น แบบตำส้มตำเลยนะ นี่ครับ สับลงไปครับสูตรไผสูตรมันครับผมอันนี้สูตรง่ายๆ เครื่องปรุงมีส่ำใดเอาส่ำนั้นนะครับนะ นี่ นี่ครับประมาณนี้ ตอนแรกว่าสิตำสองหัวนะครับนะ มาที่นี่ก็มันเต็มครกก่อนก็เลยได้แค่หัวเดียวหัวเดียวก็ตำหัวเดียวนี่เราไป นะครับ ตำให้มันเข้ากันก่อนนะ รับรองว่า เด็ดครับนี่ที่เด็ดของเฮาปลาร้าตอนครับปลาร้าปลาสอยได้มาจากบาทงามๆเลยมันต่อไป ใส่ไปเลยปลาร้าตอนสี่ตัว นี่ครับใส่บะเขือเทศลงไปครับ ตามด้วยครับ บักนาวครับบักนาวนี่หนักแน่ต้องหนักบักนาวหนักสมนะสมอีหยังก็ได้ใส่เข้าไปบักขามเปียกก็ได้ แต่เฮามีบักนาวนะ ใส่บักนาวเข้าไปหนักๆแน่จักหน่อยนะ ตัดตัดความเขาเอิ้นอีหยังความฝาดของมันนะ แบบเดียวกันกับตำกล้วยนั่นแหละ รสชาติเดียวกันครับ นี่ ใส่เข้าไป สามสี่หน่วยหาหน่วยพุ่นแหละแล้วแต่ครับ ซิมเบิ่งกันถ้ามัน ยังฝาดอยู่ก็ตัดบักนาวเข้าไปอีกนะครับนะ นี่ของเขานี่ใส่จักหน่วยนี่สี่หน่วยมั้งน่าประมาณสี่หน่วยครับ ตามด้วยน้ำปลาครับผม แป้งนัวนี่ใส่หลายแซ่บหลายคือเก่าเหมือนเดิมครับ ตบด้วยน้ำตาลครับ นี่ เรียบร้อยครับเครื่องปรุงก็มีประมาณนี้ครับง่ายๆในครัวเฮานี่แหละ บ่ต้องอีหยังมากมายนะครับแล้วก็ยั่วให้มันเข้ากันบาดนี้ ยั่ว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 อ่า นะครับเรียบร้อยแล้วก็มาซิมเบิง ของแท้ต้องไอนะครับนะ ซิมเบิงบาดนี่ ถือว่าของแท้ครับ ไอพร้อมนี่แหละครับ เรียบร้อย ตักใส่จานบาทนี่ใส่ถาดใส่ถาด นี่ แซ่บๆเลยครับ มามามา ตำปีกล้วยแซ่บๆครับผม จัดไป หน้าตาก็สิได้ประมาณนี้คันผู้ใดมีบักเขือใส่อิหยังเครื่องปรุงเข้าไป เพิ่มก็ได้นะครับนะ เรียบร้อยครับผม หน้าตาจัดไปครับแซ่บๆ